ใครที่อยู่ดีๆ ฟันหน้าห่าง คือเราไม่เคยฟันห่างมาก่อน อยู่มาวันหนึ่งฟันทำไมเริ่มห่าง เศษอาหารทำไมถึงเริ่มติด คุณลองเช็คสิ่งนี้ค่ะ ในช่องปากของคุณนั้นนะมีช่องว่างตรงไหนที่คุณถอนฟันไปแล้วไม่ได้ใส่ฟันปลอม หลายคนจะรู้สึกว่าไอ้ฟันที่ถอนไปเป็นฟันกรามยิ้มไม่เห็นหรอก ไม่เป็นไรไม่ต้องใส่ฟันปลอม อันนี้ผิดค่ะ และหลายคนจะรู้สึกว่า แต่ว่าฉันยังมีอีกข้างหนึ่งในการเคี้ยวอยู่ ไม่ต้องใส่ฟันปลอมก็ได้ ผิดค่ะ เพราะเมื่อไหร่คุณถอนฟันไป คุณไม่ได้ใส่ฟันปลอม ฟันทุกซี่ในช่องปากของคุณจะค่อยๆ ขยับเคลื่อนเข้าไปทีละเล็กทีละน้อย เข้าไปในช่องว่างนั้นค่ะ รวมถึงสมมุติคุณถอนฟันล่างไปนะ ฟันบนที่คู่กันเขาจะค่อยๆ ย้อยลงมา แต่มันจะไม่ได้เกิดขึ้นทันทีภายใน 1 อาทิตย์ 1 เดือน แต่มันใช้ระยะเวลาค่ะ แต่ท้ายที่สุดแล้วมันจะกลายเป็นว่าฟันของคุณจะห่างทั้งหมด ฟันที่ร่วงลงมาจนชนเหงือก คุณต้องถูกถอนฟันเพิ่มจากการที่คุณไม่ได้ใส่ฟันปลอมหลังจากที่คุณถอนฟันไป เพราะฉะนั้นใครมีช่องว่างอยู่ อย่าลืมไปทำฟันปลอมกันนะคะ